ได้
นี่เราอยู่หน้าเวทีใช่ไหม
เออ ชัดเจนเลย ชัดเจนเลย น้องสิกลายเป็นของคนอื่น
โอ้ ไม่กินเลย อ่อนเลย โอ้ย
ไม่กินแล้ว
แล้วเห็นไหม จิบ จิบ จิบสักนิด ใหญ่มากเลย
ไม่กินแล้ว ไม่เอา
ตั้นเมา ไม่นุกกับเพื่อนลาวเลยว่ามา ไม่กิน
จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอให้น้องเห็นใจ
ก็ยังใจตายย้อนน้อง รอให้เบิ่งคักๆ ได้น้อง คันอ้ายตายสิให้นำบ่ ย้อนอ้ายบ่นอโนคนดี
อยากสิถามน้องเบิ่งอีหลี สิให้นำบ่ มื้อใดอ้ายเซาหายใจ น้ำตาสิไหลอยู่บ่ ชีวิตของคนก็โซ น้องพอสิให้นำบ่
นั่นโลโก้ เดี๋ยวนะ โลโก้เราจะ
มา เดี๋ยว ขอลาเปลี่ยนนะ
น้ำปลา น้ำปลา
เออ ขอน้ำปลา อย่าขอนุชนี่ โอ้ย ตายอีก เดี๋ยว ผมเปิดน้ำปลาเนี่ย ผมคิดถึงเนี่ยแหละ มันต้องเข้าดูแลมั่งเลยโม่ นักดนตรีมั่งเนี่ย ใส่พี่โดด เดี๋ยวผมปาไป รอเจ้าตรงนี้
นั่นโลโก้ว่าจบเลย
พอดี
จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอให้น้องเห็นใจ
ตั้งนะ ตั้งนู่นครับ
คันสิตายก็ตายย้อนน้องบ่ฮัก อย่าสิถามน้องเบิ่งคักๆ ได้บ่น้อง
จัดไปเลย เมื่อแกได้หน่อย สุดยอด อัน เออ อันหน่อย
นั่นที่ไม่สัตว์
เออ ทอดไก่ ทอดไก่ ทอดไก่
น้ำมัน
ทอดไก่ก่อน มันจังซี่ ใส่ถุง เป็นถุงไปเลย เทไปก่อน เทไปก่อน นี่ เดี๋ยวในถุงนี้ไหมครับ
นี่ อันนี้
นี่ นี่ ถาหลังนี่ ถาหลังนี่
อันนี้เหรอ
ครับ น้ำมันได้ยัง น้ำมันเยอะดิ น้ำมันดิ เสิร์ฟเป็นถุงมาเดี๋ยวนั้นแล้วเยอะเลย
เฮ้ย โตผัดเผ็ดปลาดุกเลยเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว ทอดไก่ก่อน
เอาทอดไก่ก่อน ทอดไก่ก่อน
ทอดไก่ก่อน รีบเป็นเนี่ย
เอ้ย ลองเลย